เหตุการณ์ที่เฮ็ดให้ข้อยย้านจนตัวสั่น ใจตกไปอยู่ตาตุ่ม สถานการณ์ตอนนั้นคือ ฮู้สึกว่ากูต้องตายแน่ๆ กูสิเฮ็ดจั่งใดดี จักว่ามันเป็นอีหยังมื้อนี้ คือแบบบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ ตื่นขึ้นมาแล้วให้คุณสามีไปเกืองัว ข้อยก็สิมาเอารถแทรกเตอร์ สถานการณ์ตอนคือไขประตูรถแทรกเตอร์มาแล้วก็พาถ่ายกล้องสำรวจบ่อนนั่นบ่อนนี่ วาดกล้องไปวาดกล้องมา สิขับรถแทรกเตอร์ออกจากบ่อนจอดรถ ระหว่างนี้ก็พาทุกคนเลาะเบิ่งในรถนำกันเลย เลาะไปเลาะมาพี่น้อง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นว่าตอนที่ข้อยสตาร์ทรถเนาะ แล้วข้อยก็ขับรถออกไป ข้อยลืมอัดประตูรถแทรกเตอร์ รถแทรกเตอร์ก็คือบานกระจกแตก ก็คาแต่ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอก็เลยว่าลืมอัดประตู ขับออกไปจั่งใดว่าประตูบานกระจกแตกบักแฮงซะพี่น้องเอ้ย พอได้ยินเสียงหันข้างไปพี่น้องเอ้ย ใจข้อยตกแท้ตกว่า ข้อยย้านแท้ย้านว่า ย้านจนสั่น ย้านพ่อปู่ฮ้าย พ่อปู่ข้อยได้ยินเสียงแล่นมาเบิ่งลูกสะใภ้ พอมาเห็นสถานการณ์พ่อปู่ข้อยบ่ปากพอความ ข้อยก็จอดรถแทรกเตอร์ ข้อยสิย่างลงไป ลาวบ่ต้องลงไปทางนั้น จักหน่อยแก้วสิบาดตีน มาไขประตูเอาลูกสะใภ้ข้างนั้นพี่น้อง ย้านลูกสะใภ้เจ็บ พอข้อยลงจากรถได้ ข้อยก็แล่นไปหาผัวข้อย ไปบอกผัวข้อยว่า เฮ้ย ข้อยเฮ็ดบานประตูรถแทรกเตอร์แตก สิเฮ็ดจั่งใดหั่น ผัวข้อยถามกลับมา แม่นอีหลีนี่ อีหลีนี่แหละ ข้อยว่า ป๊า ผัวข้อยว่า รถแทรกเตอร์อันนี้อย่างต่ำก็ 2,000 ปอนด์นะ ก็สิแปง ข้อยก็ย้านพ่อปู่ข้อยฮ้าย ย้านผัวข้อยฮ้าย แล้วข้อยก็บอกว่า ราคาเท่าใดค่าซ่อมแปง ข้อยสิจ่ายเอง คันแพงเกินไปจะออกเงินตื่มเด้อ บอกผัวว่าจั่งซั้นเด้พี่น้อง ก็ยังขับได้อยู่ พ่อปู่ก็เฮ็ดเวียกต่อ ดำเนินการเฮ็ดงานต่อ ทำความสะอาดคอกงัวต่อไป แต่สถานการณ์ตอนนั้นก็คือข้อยเฮ็ดหน้าตึงหน้าเครียดอยู่พี่น้อง เพราะว่าซีเรียสแฮง เพราะว่าย้านลาวฮ้าย แต่ว่าพ่อปู่ข้อยพัดว่าใจดีเอ้ย บ่ฮ้ายข้อยจักความ แถมยังเว้าตลกอีกว่า โอ้ พอดีแล้วรถเปิดแอร์เลยว่าซั่น ตอนข้อยอยู่เมืองลาวเนาะ ข้อยอยู่กับป้ากับลุง ข้อยเฮ็ดอิหยังผิดมาแล้วเขาเจ้าฮ้ายเนาะ ข้อยละก็ย้านลาวฮ้าย แต่ว่าไคแน่แต่พ่อปู่ข้อยลาวบ่ฮ้ายจักความ ข้อยบอกว่าค่าใช้จ่ายเท่าใดข้อยสิออกเอง ถ้ามันบ่พอแล้วข้อยสิให้สามีข้อยออกซ่วย ลาวว่าบ่เป็นหยังดอก ผู้ข้อยได้ฟังแล้วข้อยจะน้ำตาไหลน้ำตาซึมพี่น้อง เพราะว่าปกติเนาะ เคยใช้ชีวิตอยู่เมืองลาวนะ เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ผิดมาก็ถืกฮ้ายถืกด่าซี้นะ แต่พอมาอยู่นี่ละบ่พี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้ฮ้ายเฮา แถมพ่อปู่ว่าดีแล้วแหละ โชคดีแล้วที่เจ้าบ่เจ็บหั่น ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว บ่เป็นหยังดอกว่าซั่น แต่ทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นจากความสะเพร่า ความกะลกกะลน ความบ่ใส่ใจของข้อย ก็ถือว่าเป็นบทเรียน ครั้งหน้าข้อยต้องระมัดระวังหลายกว่านี้ ข้อยลมกับสามีว่าพ่อเจ้าใจดีเนาะ พ่อแม่เจ้าใจดีเนาะ บ่ฮ้ายข้อยจักความ สามีข้อยตอบว่า อันนั้นเป็นเจ้า ลาวบ่ฮ้ายก็เพราะว่าเป็นเจ้า คันคือข้อยลาวบ่ได้ฮ้ายดอก แต่ว่าลาวก็เว้าให้ แต่ว่าเจ้ามึงหั่นลาวบ่เว้าจักความ แถมยังหัวเสย ตอนสามีข้อยเฮียนขับรถแทรกเตอร์ใหม่ๆ ผัวข้อยลาวขับตำกำแพง ข้อยถามสามีว่าพ่อเจ้าฮ้ายบ่ ลาวก็บ่ถึงขั้นกับฮ้าย แต่ลาวก็เว้าให้ ลาวเว้าให้สองสามครั้ง แต่ว่าสำหรับเจ้านี่ลาวบ่ได้เว้าอีหยังให้เจ้า แถมลาวยังหัวเสยยิ้มเสย แม่ย่าก็เว้าเลยหั่น เฮ้ย คันเป็นข้อยเว้า คันเป็นข้อยเฮ็ดนี่สิบ่เว้าให้ข้อยบ่ แม่ย่าว่า บัดคือลูกสะใภ้นี่บ่เว้าหยังจักความเนาะ ข้อยฮู้สึกโชคดีขนาดเลยที่ได้มาอยู่ในครอบครัวนี้ ถึงเขาสิบ่รวยแต่เขาก็ฮักเฮาดูแลเฮา แถมเวลาเฮ็ดผิดมาเพิ่นก็บ่ฮ้ายบ่ด่า มีแต่สั่งสอนให้กำลังใจ